ในเวลานี้ การ พระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง พระผู้มีเมตตา
รอบนั้นก็ได้มาแสนกว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับก็แน่นอนว่ามันจะต้องไปคิดในเรื่อง อะไรต่างๆทุกอย่างล้วนแต่ใช้ ต่างๆ นะครับและ วัดต้องให้
เรียนวัดกาหลง ลูกๆนักเรียนโรงเรียนวัดกาหลง เดี๋ยวร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูนะคะ โรงเรียน จากพระ โดยความเมตตาของพระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณเจ้า
อันนี้คือ นักเรียนที่เคยสร้างบ้านให้นะครับ ใส่ตู้นะครับน่าจะยังดูแลตลอดนะครับ
6 โรงเรียนวัดสุทันตาวาสกมลวารี
ลำดับที่ 1 โรงเรียนวัดเกาะแก้ว
บริจาคทรัพย์ ในการบูรณะซ่อมแซม อาคารเรียนทั้งสองหลัง เนื่องด้วย โรงเรียนวัดกาหลงนั้น ได้ประสบวาตภัย พายุพัดถล่ม โรงเรียนเสียหาย ทั้งสองอาคาร ที่ญาติโยม ได้ทำบุญใส่ตู้ไว้ บริจาคครั้งแรกก็ เราจะทำอะไรดี ก็แจ้งบรรดาญาติโยม ก็ได้บริจาคช่วยกันความสุขด้วย ครั้งหนึ่งได้เคยมาแล้วแจกตังเด็กไป พระครูจันทร์ พระครูจา พระครูแจ้ สามจอ
มาช่วยกันสาวเร็ว นายอำเภอมาช่วยกันสาวมา ตบกับนายก ไว้เยาวชนของวัด
หนึ่งสอง
โชคมา หาหยุดได้ เสียงร้องเด็กเศร้าไร้ที่ พระครูปลัดศรัทธา